เอาละครับ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับผม วันนี้เราจะมาพูดเรื่องของ Strong Illusion นะ ไม่ใช่สิ พูดถึงเรื่องความลับของ Brewmaster นะครับผมว่าหลายๆคนอาจจะยังไม่รู้รวมทั้งผมด้วยนะ ผมไปเห็นมา ในช่องของฝรั่งเขา นะครับก็ทำเอาไว้ค่อนข้างที่จะแบบเคลียร์พอสมควร ก็คือ Brewmaster เนี่ยมันจะเวลาออก ไอเทมอย่าง scepter เนี่ยมันจะมี ลูกน้องด้วยนะครับเพิ่มไปเป็นสูงสุด
Absolutely.
ซึ่ง เราเปลี่ยนสีอะไรเราจะ spawn ลูกน้องสีนั้นออกมาได้นะผม
Yes.
ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเราขอเอา scepter ลงก่อน
Yes.
เดี๋ยวผมจะลอง สร้าง ฮีโร่ที่มี Strong Illusion และหลายท่านอาจจะยังไม่รู้นะว่า Strong Illusion คืออะไรก็คือStrong Illusion เนี่ยจะไม่ถูก เป็น Illusion ที่จะไม่ถูกทำลายด้วยกับ skill ที่มันทำลาย ร่างแยกอะนะครับ อย่าง ถ้าเป็นอะยกตัวอย่างแล้วกัน นากาครับ ถ้าเป็นนากานะ ถ้าเป็นนากาเนี่ยมันเป็น Illusion ธรรมดาครับ มันจะถูก มาถูกฮีโร่บางตัวทำลายได้ง่ายๆ อย่างเช่น ถ้าเป็นเอาให้เห็นภาพง่ายๆก็คือ ฮีโร่ที่มี skill Hex ทั้งหลายนะครับ อย่างอะไรออนแล้วกัน skill ที่ฮีโร่ที่มี skill Hex ทั้งหลายครับผมเพิ่มเมื่อสูงสุดก่อน นากายาล่างมา แล้วก็ให้ Hex ถ้า Hex ปุ๊บนี่หายเลยนะดูด mana ก็หายเลยใช่ไหมแต่ถ้าเป็นฮีโร่ที่มี Strong Illusion นะมันจะมีอยู่2ตัวมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะ มี CK ครับ
A chaotic path.
CK เนี่ย ร่างปลอมของเขาเนี่ยเป็น Strong Illusion ครับ Hex ยังไงดูด mana แค่ไหนมันก็ไม่หายนะ ครับหรืออีกตัวหนึ่งก็จะเป็นทางด้านของฮีโร่อย่างTerrorblade ครับ Terrorblade ก็เป็น Strong Illusion เหมือนกัน ที่ไม่ใช่ ulti ด้วยนะ ถ้าเป็น CK นี่มันจะเป็น ulti นะ แต่ว่า ถ้าเป็น Terrorblade เนี่ยไม่ใช่ ulti ครับ เดี๋ยวดูนะ Hex ครับ เอ้ย อ้าวหน้าแตกแล้วสิกู มีตัวเดียวเหรอ
I steal ahead.
Hex แล้วหายแฮะ หน้าแตกไปเลยดิ มีตัวเดียวครับที่จะเป็น Strong Illusion นะ ตัวนี้ไม่ใช่นะ ผมไม่รู้ ช็อตเลยกูสมอง อ่ะ มาดูต่อครับ ว่า เราจะทำลาย Strong Illusion ยังไง แล้วก็คือมันทำลายได้ง่ายแหละด้วยการ
Spirit,
ไม่รู้
free of me!
ผมไม่เห็นนะว่าไอ้ตัวเนี้ยจะสามารถทำลายได้ป่ะ เนี่ยจาก skill เนี่ย มึงอย่าเพิ่งไปตีเขา มึงอย่าเพิ่งไปตีเขา ลองแยกร่างมา นี่เห็นไหมมันทำลาย Strong Illusion ได้ครับเห็นปะ มันทำลายแบบอาจจะไม่ได้ 100% หรอก แต่ ว่าคือมันรู้ว่าตัวไหนตัวจริงอ่ะ ลองออกของแข็งๆมาอย่างพวก hard พวกอะไรเนี่ยดูซิมันจะลดไหมมันจะทำลายได้ไหม แข็งแบบปักเลยนะ
Just
จะรู้ตัวจริงหรือเปล่า
my poison.
มันก็ไม่ได้ ทำให้รู้ตัวจริงขนาดนั้นอะ skill ของมันก็คือว่า สร้างความเสียหายกับ unit ในพื้นที่ลบล้าง buff หรือ debuff เกือบทั้งหมดนะเป็นการลบล้างขั้นพื้นฐานนะครับ
I love you guys.
อย่าตีอย่าตีกัน ถ้ามันออก hard มาขนาดนี้มึงก็ยอมแพ้มันได้เหอะไอ้ห่ามันชนะแล้วแหละ
For Yoi and Oyo.
แต่ว่ามันสามารถแก้ทางได้ก็บอกไว้เท่านี้แหละประมาณนี้นะ ส่วนร่าง Illusion ธรรมดา ก็น่าจะหายไปเลย scepter มา spawn ตัวนี้มาใช่ไหมแล้วก็ทำลาย เห็นปะมันหายไปเลยครับ สำหรับใครที่บ่นเรื่อง ร่างปลอม PL อะไรเนี่ยเอาไอ้นี่มาตัวเดียวน่าจะจบ เพราะว่ามันแปลงร่างเป็น ulti แล้วก็สามารถที่จะเคลียร์ได้แต่มันเล่นค่อนข้างยากหน่อย นะครับ <coughs> แล้วก็ มันลบ buff กับ debuff ได้เดี๋ยวผมจะลองหน่อยแล้วกันว่ามันลบตัวไหนได้บ้าง อ้าวเอา Terrorblade มาลองดูที เฮ้ย
Great love.
ไอ้เหี้ยมันจะไปตีเขาทำไมอ่ะ สมมติ TB ใช้ skill นี้ เย็ด หายครับเป็นไง เป็นไงมันลบ buff ได้ปะ หายไปเลยครับ
Wise, flee my footfalls.
มันเป็นฮีโร่ที่ลบ buff ได้เห็นป่ะบอกแล้ว buff ที่ลบได้โดยพื้นฐานอะทุกตัวเลย แล้วถ้าเป็นตัวเนี้ย อันนี้มันขั้นสูงสินะลองดูเดี๋ยวลองดู อย่าเพิ่งตีกัน เฮ้ย ไม่ได้เหรอ ชนิดการลบล้างขั้นสูง ทะลุการป้องกันเวทไม่ได้ เดี๋ยวมันไม่ระเบิดด้วยนะเห็นปะ เห็นปะ เฮ้ยอันนี้เท่อันนี้เท่ เฮ้ยมันลบได้เลยอ่ะ มันลบของเขาออกไปเลยอ่ะ buff และ debuff ครับของดีมากนะ skill เนี้ย นี่คือความลับของ บรูทมาเธอร์นะ เอ้ยบริว ความลับของบริวมาสเตอร์ ตัวอะไรกัน ตัวอะไรที่มันจะเจ๋งๆอ่ะ บีบีล่ะ บีบีม หนึ่ง สอง ไม่หายครับบีบีมันลบไม่ออกนะ อ๋อนั่นแหละสิ บีบีมันลบไม่ออกครับ เฮ้ยอ้าวกดผิดชิบหาย เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เอาเป็นว่า มันสามารถที่จะลบ buff ได้อะแค่นั้นแหละ ลบ buff ของฮีโร่ ที่เป็น buff พื้นฐานอะได้ เดี๋ยวผมแล้วลบ debuff ได้ด้วยนะก็คืออย่างเมื่อกี้เห็นปะ
For yoi.
อย่างไอตัวเนี้ย อาบาดอนเนี่ยเกาะหายไปเลยอ่ะ แล้วก็มีตัวอะไรอีกวะที่เฟี้ยวๆหน่อย อย่าง stun ล่ะ stun DK อ่ะ ไอพวกนี้มันเป็น ลบได้ปะวะ
Oh, scepter.
ไอพวกนี้มันลบได้ปะวะ
Absolutely.
ลอง
Yes.
โอ้
Soon. Under attack.
ไม่หายครับถ้าเป็นสตันไม่ได้นะ ผมเข้าใจอ่ะผมพอเข้าใจแหละ เดี๋ยวขออ่านหน่อยสตันของมันคืออะไร ลบล้างในขั้นสูงนั้นก็คือว่าเอาโลอับาดอนมาลบมาได้แต่อันเนี้ยลบไม่ได้ ผมไม่ได้อ่านไงเมื่อกี้ แล้วก็ ตัวอะไรกัน เนี่ยอย่างโอมิไนท์อ่ะ โอมิไนท์อ่ะน่าสนใจ เมื่อกี้เกราะของไอ้นั่นโดนลบ เกราะโอมิไนท์จะโดนไหม
Advancing.
เฮ้ยไอ้เหี้ยมันลบเกราะโอมิไนท์ได้ด้วยดิ มันลบเกราะโอมิไนท์ได้ แล้วถ้าเป็น Butcher ล่ะ Butcher ไม่น่ากลัวละ อ๋อไอ้พวกนี้ลบไม่ได้ครับ ลบได้มันก็เกินไป ลบได้ผมจะว้าวมากเลย ขั้นสูงตรงนั้นอ่ะผมไม่ได้มอง ไอ้ที่ลบขั้นสูงได้นี่ผมเห็นเคยเห็นสองอย่างก็คือโลอับาดอนกับอัน skill หนึ่งสลาสองอย่างนั้นแหละ ที่สามารถลบล้างขั้นสูงได้ ตัวอะไรอ่ะประมาณนี้แหละประมาณนี้แล้วกันเนาะเอาลองเอาไปเล่นประยุกต์เอานะครับ ว่าจะทำยังไง ถ้าเป็นหลับเอลเดอร์ ผมเดี๋ยวจะอ่านก่อนดีกว่าก่อนที่จะอะไร อันนี้หลับมันเป็นขั้นสูงอ๋อมันลบไม่ได้เหมือนกัน โอเคขอบคุณที่ติดตามรับชมครับสำหรับวันนี้ฝากไว้เท่านี้ครับสวัสดีครับ